ตัวนี้มั้ง ยางงามเลย
อืม
ไม่มีหมูเลยเหรอ
อ่ากระดูกแตกแล้วเนาะ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับนี่ปลาเข้าป่าแล้วเนาะ
จ้า
เห็ดก่อแดงเก็บมาหมื่นตัวครับ
จ้าช่วงนี้ฤดูนี้ก็เก็บบักบกเก็บเห็ดกอปลายฝนต้นหนาวนะจ๊ะเนาะ ไปไปลุ้นกับสาวแนทบ่าวชัยมื้อนี้สิหมานหยังแหน่
ไปเรื่อยๆครับเนาะ ก็
อีกจุ่มหนึง มีสองดอกอ่ะ ตาที่ความ กอส้ม ดอกนึงได้บ่ ปิดก่อนนะ ได้อยู่จ้า
ต้องขาว อืม
ตัวนี้มั้งยางงามเลย
อืม
ไม่มีหมูเลยเหรอ
อ่ากระดูกแตกแล้วเนาะ
อืมจ้าโอ้จุ่มยังงามเลย มาตามมา
เนาะ
มีไหนเนาะ
อันนี้นี่นี่นี่
ไหน
นี่เนาะอ่า
อ๋อ เกือบผ่าน อืม
ครับผม
อืม
อืม
นี่จ้ะ
ออกดีแล้วจะมีเนาะ
หลายดอกเนาะ
ทางขวามา
เขาบ่ได้มาทางนี้มือหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
แต่ยังบ่ทันบ้านเลยแต่กำลังออกบ้านนี่บ่
อืมปุก
นี่ไงหนูแมนออกมา แมงกินหัวเพิ่น โอ้มีหลายจุ่มเนาะ
ครับ นี่
เฮ้ยมึง อันนี้ออกรอสาวแนทเบาชัยเลย
อืม ปุ่นดอก
ขึ้นไป ไม้ก่อน ผมนี่มากออกปลายๆเนาะช่วงต้นๆบ่ค่อยออกได้จ้ะนี่ ดอกนึง
ต่อนะครับ โอ้เดี๋ยว
ได้ ดอกยังไงค่ะ นี่จ้ะโอ้ย
อ้วนเนาะ ขอบคุณครับ อืมสีงาม นี่สองดอกบาน โอ้พุ่นสีเนาะ พุ่นสี
โอ้มาแต่ฝุ่นเลย
ครับ ตัดมุนจนๆอย่างนี้เนาะ
นี่แค่นี้บ่ <laughs> ซองเมืองก่อน โอ้ยขาเหงา อันนี้ขึ้นมาทางนี้หมานหน่อยเนาะ บานบานสามดอก
ทุกคน ข้างบนจะมีหมิวเนาะ
หา โอ้ย
ได้เก็บผมหมื่นตัวเนาะ มันตกข้างครับ มันแห้งมันร่อนแล้วเนาะมันไปได้
เ
เก็บ อะไรเก็บ
ยางมาเห็นก็เก็บไปนะจ๊ะ
ครับ
บ่เห็นก็บ่เก็บ <laughs> เห็นก็เก็บ
เอาไปผ่าได้สักนิดสองนิดยังดีกันเนาะ
จ้ะ เข้าป่ามาแล้วต้องเอาให้คุ้มบ่ค่าน้ำมันรถ มาไกล
เห็น
เฮ็ดออกบ่
หันให้
เก็บไปพอได้ค่าน้ำมันรถนะคะ หาตื่นกันไป
พุ่นหันแดงๆมันแสดงเห็ด
เฮ้ย
พุ่น นี่ดอกเดียวเหี่ยก้าเนาะ
<laughs>
หมูละ เดี๋ยวไปเสาะอะไร เห็ดน้ำหมากป่ะ
นี่คือถือกล้องบอกบอกไงนี่มาเขาไปเก็บบอกบอก
เห็ดน้ำหมาก เพาะกันเนาะ
นี่เป็นเห็ดแดงหน่อยนะจ๊ะเนาะ
ครับ เน่า นี่เหรอมาหมื่น
นี่จะว่าบ่หมื่น
เม็ดจะเปิบตับปับ ตีถุงดีดี ใส่ อืม อะไรไม่ได้หมดเนาะ
โอ้ยเนาะ ตะปบตะปับ บ้านเฮาเอิ้นจังได๋เนาะตะปบตะปับ <laughs> ถ้าอีสานว่าจะได้ค่ะหน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆนี่เนาะ หน่วยบักใหญ่นึงอีกเนาะ บ้านว่าไสเขาเอิ้นตะปบตะปับ
นั่นก็ลืมมีดต่อ
ใหญ่หน่อยผสมกันหน่อยๆเปลือกบาง
อ๋อ
ทุบง่าย
ดู เต็มเลยว่ะครับดู
ซะเนี่ยละมักจังซี่เนี่ยมันเต็มดี มันทุบง่ายนำจ้ะ
แต่มันน้ำเต็มลิตรเนาะ
<laughs> มันนานเต็มลิตร นานเต็มกิโล
หมดแล้ว หากองใหม่นะ
ไปหาเห็ดต่อ
หา
อยู่บ้านก็ง่อมเนาะ
ครับ
มาหาของปลาเก็บเห็ดแหน่เก็บบกบกแหน่จ้ะอยู่บ้านมันก็เหงา คุณได้ก้อนนึงมาใส่ นี่อีก มื้อนั้นก็คือเขามาเก็บอยู่
มามันขังคายใหม่อยู่เนาะเนาะ
อืม
มันแห้งละ
มันเป็นหน่วยน่าจะเนาะงามๆ
ครับ
นี่เด้ปล่อยไหลของผมเนาะ
น้ำไหลถมเนาะ ขี้ทรายขี้ดินมาถม เนาะ
มันไหลมาเนาะ
ครับ นี่มากินนะ
ได้บ่ ไปถอดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ออกอร่อย
ทอดอร่อยอุ้ย
โอ้
ฮักฮักฮัก
เหน่านะ
จุ้ม จีหัวแตก ตามซอแนทมาข้างหลังซอแนทเลย นั่นดอกหน่อยอยู่เนาะ พกไว้ก่อนจ้ะ ไหนไหนไหน โอ้ย
อืม
นี่ดอกของใหญ่ว่าจัง ได้พอแกงตัวละเนาะเก็บอยู่โคกนี่ จ้ะ เครื่องตาไงหนึ่ง
น้อย
ดอกหน่อย
ปะปุ๊บอักปัก หมื่น
เก็บไปเก็บมาที่เต้นถุงอยู่แล้วเนาะบวกก็ได้
แห้งดีเนาะ
จ้า
แดดส่องตัว
งับบ่ขึ้น
แดดส่องนี่ก็ แห้งไวก็ไม่ทุบ ไวทุบเร็วเนาะ
แบบนี้มันก็สิแห้งเร็วอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้บ้านได้ทุบเด้อจ้ะเดี๋ยว บ่ทันแห้งดีเนาะทุบยากอยู่จ้ะ พุ่นแหละประมาณกลางเดือนพฤศจิกาตอนนี้สิทุบ มันถึงหนาเพิ่นมันก็สิทุบง่ายนะจ๊ะ
ทุบง่าย
ตอนนี้เขาบีบมันมันมันบ่มันอยู่เนาะ
ครับ เปลือกมันเหนียวอยู่
เปลือกมันบ่งาม อุ้ยดอกนี้งามแท้ นี่จ้ะ
ดอกเขียวเนาะ
จ้า
ผมนี่
บ้านหมดเลยเนาะ
นะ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 
ปูนลุ่มๆพุ่น งามมันก็เลยนะ
อ๋อ
เห็นแดงๆอ่ะ แต่ว่าสารภาพละก้าเนี่ย
ได้หรือเปล่า
ว้าบ่ได้ละจ้ะ
เจาะตัวเนาะ
บ่มีอีกจ้ะ หมด อย่างนี้ได้บ่โอ้ได้อยู่สดอยู่จ้ะอืมเอาสิสองดอกสองดอกอันนี้สองดอกอย่างเหมาะเลยไม่กล้าสิระวังเหยียบขึ้นดอกหนึ่งขึ้นดอกหนึ่งสามดอก
อยู่ห่างกันเนาะ
จ้ะดอกนี้ก็หน่อยเลยเขาบ่ได้แล้วออกห่างกันเถอะเนาะ
นี่เนาะ
อืม
โค้ง
อยู่ในโค
พัดทางไหน
นี่ก่อน
ลุ่ม
โอ้ยหนุ่มบุญเนี่ยเห็นโอ้แมนอยู่เอาไปสิบ่มีอันนี้ไม่ดอกเขา
อืม
นี่จะดอกอู้จู้มังงามเลย
อืม
โอ้ยนี่บ้านใหม่ๆหอย
งามอยู่เนาะ ผลงานของเขาเฮ็ดกอแดงครับได้ตาอยู่เนาะเต็มตาอยู่ครับ
จ้าโอ้คิดว่าสิได้เต็มตาได้นี่เนาะ
ครับผมดอกจูมดอกบานครับเนาะ
จูบงามๆใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ
จูมก็ได้หลายอยู่ครับนี่
ป๊าดสองจูบนี่ก็ใหญ่คัก
โอ้โห เม็ดประเมิน มาบกเขาก็ได้อยู่เนาะ
จ้า
ได้พอถุงครับ
เนาะ
เก็บที่มันข้างตกข้าง
เก็บ ตกข้างเห็นก็ย่างเก็บไปนำนะจ๊ะเนาะเผื่อมัน
ครับผม
หาบ่เห็นใบใหม่มันถมไว้เนาะ
ครับ
แต่ก็บ่ค่อยมีละจ้ะเก็บไปดูละด้อยนี่
<laughs> ครับผม
<laughs> หมดแล้ว
คนอื่นก็มาเก็บตัวเนาะชาวบ้านก็มาเก็บตัวครับครับ
จ้า
ครับวันนี้เราขอลาปีละน้องพี่บ้านก่อนครับ ไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับทางเพจทาง YouTube เนอร์นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า